อ่ะ สดสดร้อนๆเลยนะ นี่ผมเพิ่งเรียกพนักงานมามา อัดคลิปเนี่ย คือเดี๋ยวผมจะเอาเพจเอาเอาคลิปเนี่ยลงในเพจ ลงใน YouTube แล้วก็ลงใน TikTok ด้วยนะครับ มันมีเรื่องไม่สบายใจ ผมเพิ่งรู้ตะกี้นี่เองนะ เพราะว่าคือเนื่องจากว่า ทางแอดมินเนี่ยเขาส่งข้อความของลูกค้ามาให้ดูว่าเครื่องมีปัญหา เดี๋ยวผมอธิบายเป็นขั้นเป็น step นะครับ ลูกค้าคนนี้อยู่โคราช ส่งมาบอกว่าเขาส่งแอดมินบอกว่า ไม่สบายใจเลยทำไมเข้าเครื่องไปแล้วมีปัญหาตลอดเลย อ่า แล้วก็จักเสียงดังอะไรอย่างนี้นะ บอกผมเสร็จปุ๊บ มันมีข้อความ quote หนึ่งที่ผมต้องให้ความสนใจมากเลยเขาบอกว่า มีคนมาดูเครื่องแล้วบอกว่าเครื่องผ่านการใช้งานแล้วนะครับ ผมไม่จะบอกนะ คนที่มาดูอะคือใคร ผมบอกลูกค้าเสมอว่าเหตุผลที่เราสอนลูกค้าให้ทำเป็น เพราะเราต้องการป้องกันลูกค้าเราไม่ให้คนอื่นเข้ามายุ่งกับลูกค้าเรา ถ้าคุณมีภูมิต้านทานที่ดีแล้วอ่ะ คุณไม่ต้องยุ่งกับช่าง ช่างน่ากลัวมากผมบอกตรงๆนะครับ นี่คือเรื่องที่หนึ่งนะ ผมก็เลยเอาเคสเนี่ยคุยกับทาง ออฟฟิศข้างใน เขาก็บอกผมว่า เฮ้ยจริงๆเคสนี้มีปัญหามาก่อนนะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเคสเนี่ยเข้าเครื่องเราไปตอนแรกเลย เซตแรก ไม่ซื้อวัตถุดิบ ซึ่งจริงๆมันผิดวัตถุประสงค์ผมนะ ที่เห็นข้างหลังเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย ผมสอนให้ลูกค้าลงมาทำอาชีพเดียวกับผม ผมไม่ใช่เป็นแบบเราไม่ใช่มูลนิธิ อันนี้ผมพูดแบบแมนๆเลยนะ เราต้องมีผลประโยชน์อยู่ในนั้นแน่นอน ซึ่งผลประโยชน์อยู่ในนั้นคือ ผมต้องการขายพวกนี้นั่นแหละ ซึ่งหน่วยหนึ่งกำไรอ่ะ สลึงหนึ่งห้าสิบตังค์อะไรเงี้ยผมโอเคแล้ว ผมก็ flow ถูกไหมเราเกิดการ flow สินค้าเราได้ขาย เราได้ประโยชน์ลูกค้าได้ประโยชน์ ลูกค้าผลิตถุงมือขาย ขายผมหรือขายเอง ก็ต่างคนต่างได้ ก็คือ win-win จบ ธุรกิจมันก็เดินไปเรื่อยๆ แต่ลูกค้าเคสเนี่ยไม่ได้ซื้อวัตถุดิบผมนี่คือเรื่องที่หนึ่งซึ่งผมมันไม่ทราบ และโดยปกติขั้นตอนโดยทั่วๆไป ลูกค้าเนี่ยเวลาซื้อเครื่อง ล็อกคิวฝึก พอฝึกเสร็จปุ๊บ วันสุดท้ายต้องเจอผม วันนั้นจะต้องเป็นวันที่ลูกค้าต้องคุยกับผม ว่าลูกค้าจะขายเองหรือจะขายเรา นึกออกไหมครับ ผมให้อิสระเต็มที่ลูกค้าขายเองได้เลย มีลูกค้ามีตลาดขายเองเลย ถ้าลูกค้าต้องการจะขายเรา ขั้นตอนการทำงานของเราก็คือ เราจะดูโควต้าถุงมือมีสี่น้ำหนัก สี่ร้อย กรัม ห้าร้อย กรัม หกร้อย กรัม เจ็ดร้อย กรัม มีสี่ขนาด โควต้าตัวไหนณเวลานั้นว่าง ผมจะเอาลูกค้ารายที่ทำมาส่งผมอะ ใส่เข้าไป ผมจะให้ทำถุงมือไซส์เดียว ถาวรไม่เปลี่ยนแปลง นี่คือวิธีการทำงานที่นี่ เพื่ออะไร เพื่อลูกค้าง่าย เพื่อผมง่าย ผมบริหารง่าย ลูกค้าทำงานง่าย ต่างคนต่างง่าย จะไม่ใช่การที่แบบนึกอยากจะสั่งให้ลูกค้าทำอะไรก็สั่ง ให้ทำไซส์นั้นไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นวันสุดท้ายการฝึกอบรม ลูกค้าต้องแจ้งว่าลูกค้าจะทำขายผมหรือขายเอง ถ้าทำขายผมผมจะกำหนดไซส์ปุ๊บผมสอนคำนวณต้นทุนพอสอนคำนวณต้นทุนปุ๊บโอเคจบ ทุกอย่างบริบูรณ์ก็ดำเนินธุรกิจได้เลยถูกไหมฮะ แต่กับลูกค้าเคสเนี่ยเขาอ่ะไม่ได้ไม่ได้ซื้อเส้นด้ายผม แล้วเขาให้ commit กับที่บริษัททางทาง staff อะบอกว่าเขาไม่ทำถุงมือส่งชินะนะ ซึ่งเราอะไม่ได้ผูกมัดอยู่แล้ว เข้าใจใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บมันก็โอเค ลูกค้าก็ไป ปรากฏลูกค้าคนเนี้ยเขาไปดีลกับบุคคลคนหนึ่งซึ่งผมไม่รู้ว่าใคร เขาอะซื้อของขายของกัน ก็คือเอาเส้นด้ายไปขายลูกค้าผม แล้วก็เอาถุงมือไป โอเคแหละ มันเป็นวิธีที่ฉลาด แต่ลูกค้าคนนี้นายคนนี้เอาถุงมือวนกลับมาขายผม โดยที่ไม่ได้บอกอะไรล่วงหน้า ซึ่งผมไม่รับอยู่แล้ว วันนั้นเขาก็โกรธที่นี่ ก็คือเขาโทรมาเลยเขาบอกว่าเขาเป็นแบบเขาจะถุงมือมาส่งนะ ซึ่งมันผิดขั้นตอน มันผิด step ตั้งแต่ตอนที่ต้องกำหนดต้องแจ้งมาก่อนแล้วนะว่าถ้าทำถุงมือไซส์ไหนถูกไหมครับ นี่คือทำแล้วก็ตลบหลังจะมาขายที่เราโดยเอาเส้นด้ายคนอื่นมาผลิต ผิดนะครับ ผมบอกเลยว่าผิด เหตุผลที่ผมไม่ใช้ contact อะไรเลยมาผูกมัดลูกค้าเลย เพราะผมใช้ใจล้วนๆ เราคุยกันแบบแมนๆนะครับ แล้วก็อย่าอย่าปรักปรำเรา ผมไม่เคยลอยแพลูกค้า ผมไม่เคยปล่อยลูกค้าไปผจญผจญผจญเวรผจญกรรมด้วยตัวเอง นอกจากลูกค้าเลือกว่าลูกค้าจะไปแบบไปลุยไปคุยกับช่างเอง อันนี้ผมห้ามไม่ได้เพราะมันเป็นสตังค์เขานึกออกไหมครับ นี่คือสิ่งที่จะมาชี้แจงอธิบายวันนี้ ขอเอาคลิปนี้ลง เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้เลยด้วยซ้ำใน Facebook เพราะว่าผมค่อนข้างโกรธนะ โกรธ โกรธในหลายๆอย่าง โกรธในข้อความที่เขาส่งมาให้ทางแอดมินด้วย เข้าใจผิดกันไปหมดเลย นี่คือเหตุผลของการที่เวลาเราทำธุรกิจ ลูกค้าบางคนถึงสงสัยว่าทำไมโทรหาผมแล้วต้องเรื่องเยอะทำไมโทรหาผมแล้วต้องถาม ผมต้องถามว่าทำอะไรอยู่ที่ไหนเป็นยังไงใครจะทำบ้างอะไรเงี้ยทำไมผมต้องมายุ่งถึงชีวิตลูกค้า เพราะผมอยากให้เราจูนทัศนคติที่ตรงกันนะครับ อันนี้คือเรื่องที่สำคัญ ฝากไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงใน TikTok ใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ